ฝนตกมื้อคืนนี่ บ่แม่นมื้อคืนดอก มื้อเช้าตี 5 โอ้ ข้อยเลยเป็นห่วง นอนบ่หลับ เลยฟ้าวออกมา คิดนำแต่เตา ออกมาแล้วล่ะ โอ้โห สาธุเด้อ เห็นเตาเจ้าของคือเก่าเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิม ขอบคุณฝนเด้อที่มารดเตาให้ ปกติก็รดอยู่แล้วครับ เอาน้ำใส่ฝักบัวแล้วก็รด ดินจั่งซุ่มครับ แล้วก็จะไปเฮ็ดให้เตาเฮารั่ว บ่จำเป็นต้องลูบครับ เตาอันนี้ เขาถิ่มไว้ ออกมาเบิ่งก็สมบูรณ์แบบคือเก่า ก็เผาดีคือเก่าครับ โอ้ ต้องเฮ็ดหลังคาแล้ว บ่ไหว บ่ไหวครับ ฝนตกแฮงอีหลีมื้อเช้านี้ คิดนำแต่เตาฮ่อมๆ ว่าแม่นสิมาตกลงมาแล้วเตาเปื่อย บ่แม่นครับ แฮงดีครับ ฝนตกลงมา มักขนาด